ไม่ได้เจอกันนานเลยไม่ว่างทำคลิป เดี๋ยววันนี้นะคะวาสอนเพาะมะรุม มะรุมเพาะยังไงให้อัตรางอกดีมากๆอันนี้ก็คืองอกเลยนะคะ 90% วันนี้ก็เดี๋ยวสอนตั้งแต่เลือกเมล็ดเลือกฝักเลยแล้วกันเนาะ มะรุมถาดที่เราเห็นนะคะถาดนี้ก็อายุประมาณเกือบ2วีคละ ตัวนี้หลังจากที่เราเอาเมล็ดลงดินเนี่ย ไม่เกิน5วันคุณเห็นต้นอ่อนแล้ว เท่ากับอัตรางอกค่อนข้างดีเนาะตอนนี้ก็สูงประมาณนี้นะคะคืบหนึ่ง หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวว่าจะต้องแยกแล้ว แต่ละต้นเนี่ยคือว่าจะต้องควักดินออกมาทั้งหมดเลยแล้วก็ แยกเป็นแต่ละต้นเอาไปลงถุงชำหรือสามารถเอาไปลงดินได้เลย อันนี้เราแค่เพาะอนุบาล ขี้เกียจเพาะใส่ถุงชำทีละเม็ด <laughs> ก็เลยเอาลงถาดก่อน เราก็มาดูกันเมล็ดกันเนาะ เมล็ดนะคะอันนี้ก็คือเมล็ดข้างในที่เราได้มา อันนี้คือเมล็ดที่เราแกะออกมาจากฝักแล้ว เมล็ดที่แกะออกมาจากฝักเนี่ยมันจะมีทั้งใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้ฝักที่เราใช้จะเป็นฝักสีเขียวเข้มที่ แก้มฝักเริ่มมีสีน้ำตาล ถ้าเป็นสีน้ำตาลทั้งฝักใช้ไม่ได้อันนั้นคือไม่งอก คือแก่ไปแต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวเข้มโดยที่ยังไม่มีแก้มสีน้ำตาลอันนั้นก็งอกยากมาก เราใช้เป็นสีเขียวเข้มที่เริ่มมีแก้มสีน้ำตาล ถ้าให้มองจากตรงนี้ อันนี้ก็คือ แฟนเราไปเก็บมาให้แล้วเขาก็แกะเป็นเม็ดมาให้เลยเพราะนั้นเราจะไม่เห็นสีฝักเนาะ แต่อันเนี้ย คือเก็บมาแล้วว่าทิ้งไว้3วันถึงเริ่มมาแกะเพื่อให้เปลือกมันเริ่มแห้งเราจะแกะง่าย ถ้าเราจะดูจากตรงนี้นะคะ ให้เราดูอย่างนี้ คือ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีอ่อน ข้างๆจะเป็นสีเข้ม อันนี้คือเมล็ดที่แก่กำลังดี เราก็ใช้วิธีบีบเบาๆให้มันแตก เห็นไหมเมล็ดข้างในจะยังสมบูรณ์อยู่ เราจะต้องแกะเอาเมล็ดข้างใน เราจะต้องแกะเอาเมล็ดข้างในมานะคะ อันนี้ก็คือว่าแกะไว้เยอะแล้วเยอะมากด้วย อันนี้หลายร้อย เนี่ยถ้าเกิดเป็น ถ้าเป็นด้านในนะตรงกลางสีอ่อนข้างนอกสีเข้มปุ๊บ ข้างในมันจะใช้ได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาแกะให้ดู อันนี้มาจากฝักที่ สีเขียวเข้มนะคะแล้วก็เริ่มมีแก้มสีน้ำตาลก็จะประมาณนี้ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ อันนี้จะมาจากฝักที่เป็นสีน้ำตาลเลยเดี๋ยวว่าแกะให้ดู เนี่ยข้างในมันจะฝ่อไปแล้วเห็นไหม อันนี้คือใช้ไม่ได้ ส่วนอันนี้มาจากฝักที่เป็นสีเขียว อันนี้เราก็จะเห็นว่าข้างในอ่อนไปเริ่มเป็นลา เนาะความแตกต่างเท่ากับเมล็ดที่เราใช้ก็คือมาจากฝักที่เป็นสีเขียวเข้มเริ่ม แก้มเริ่มเป็นสีน้ำตาลถ้าเป็นแบบนี้อัตรางอก 90% ขึ้นไป วิธีการเพาะก็เหมือนการเพาะต้นไม้ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือ เตรียมดิน เป็นดินปลูกธรรมดานี่แหละผสมทรายลงไปหน่อยให้มันมีทรายมันจะได้ไม่อมน้ำมาก แล้วเราก็โรย โรยไม่ต้องติดกันมากนะคะ ที่ว่าแกะไว้อะพอได้ 3-4 ตะกร้าเลย เนี่ยโรยอย่างเงี้ย แค่เนี้ย เนี่ย โอเคอย่าติดกันเยอะเวลามันงอกมันเป็นกระจุก เดี๋ยวมันขี่กันแกะยากอีก เท่านี้แล้วเราก็เอาดินปลูกที่เหลือถม ปิดทับหนาไม่ต้องเยอะค่ะสักประมาณ นิ้วนึงอะเอาแค่แบบเราลดน้ำแล้วดินมันไม่กระจุยออกมา แค่นั้นใช้ได้ แค่นี้เองปิดเมล็ดให้เรียบร้อย จากนั้น วางไว้ ที่ได้รับแดดประมาณครึ่งวันหรือเต็มวันก็ได้ แต่ไม่ใช่แบบแดดร้อนเปรี้ยงๆนะ ถ้าแดดประมาณช่วงนี้เต็มวันได้แต่ถ้าเกิดแดดจัดแบบหน้าร้อนอะ ซึ่งมันไม่มีมะรุมอยู่แล้วล่ะแต่ว่าพูดเผื่อไว้ถ้าแดดเปรี้ยงๆอย่างนั้นก็เอาสักแดดครึ่งวัน แล้วก็ลดน้ำวันละครั้งแบบชุ่มๆภายใน5วันเขาจะงอกขึ้นมาเป็นต้นอ่อนเอง สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการสอนเพาะผักพื้นบ้านซึ่งมะรุมก็เหมือนที่เรารู้ว่ามีประโยชน์ทางสารอาหารแล้วก็เป็นยารักษาโรคด้วย ยังไงก็ตามนะคะลองไปทำกันดูแล้วก็ มากระซิบแจ้งผลกันด้วยเนาะว่าได้บ้านหนึ่งเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า